สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภคลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาเรื่องราวความรัก โชคลาภแล้วก็การงานการเงินให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภซึ่งจะมีผลในช่วงเดือนกันยายน 2568 ค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภค่ะช่องโบจะนับตามโหราศาสตร์ไทยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาเนี่ยคุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตกก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะในส่วนนี้ไม่เอาผลของคำทำนายไปอินไปน้อยแล้วก็ไปดราม่ากันนะแนะนำให้ดึงดูดสิ่งที่ดีๆพลังงานด้านดีพร้อมทั้งคำแนะนำอะไรที่ไปปรับไปใช้ได้ลองไปปรับไปใช้ดูนะคะเพราะตัวโบเองเนี่ยไม่ใช่หมอไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์แต่เป็นผู้สื่อสารกับทุกบ้านผ่านหน้าไพ่อาจจะมีภาษาที่เรียบเรียงได้ไม่สละสวยมากนักต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะไปเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องของการงานการเงินโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะก่อนอื่นเลยนะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe ช่องกันไว้กดถูกใจกดติดตามแบบสั่นกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะคอมเมนต์หัวใจ2ดวงเพื่อดึงดูดพลังงานด้านดีกันไปค่ะพลังงานไพ่ใบแรกในส่วนของสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสถานการณ์ก่อนหน้านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ไพ่ใบที่2ค่ะมีไพ่ High Priestess เกิดขึ้นนะคะไพ่ใบที่3ค่ะเป็นไพ่3เหรียญนะคะ ไพ่ใบที่4นะเป็นไพ่ The Moon สถานการณ์ก่อนหน้านี้อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์ บางผู้บางคนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองจะต้องกลับไปทำแต่ติดปัญหาแล้วก็อุปสรรคบางอย่างโดยเฉพาะอุปสรรคที่ว่านี้1เกี่ยวกับปัจจัยนะคะปัจจัยก็คือเรื่องเงินเรื่องทอง2เกี่ยวกับเรื่องของคนโดยรอบนะคะเช่นเราชอบทำอะไรเราอยากทำนู่นทำนี่แต่ว่าคนรอบตัวไม่ support ไม่สนับสนุนแล้วก็เป็น toxic กับเราอีกต่างหากนะบางผู้บางคนอาจจะเจอสถานการณ์ประมาณนี้ก่อนหน้านี้ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในช่วงเดือนกันยายนค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของการงานแล้วจะเป็นไปในทิศทางไหน กันยายนค่ะพลังงานไพ่ใบแรกค่ะเป็นไพ่10ไม้เท้านะคะ ไพ่ใบที่2ได้ไพ่ประจำตัวเป็นคิงเหรียญและไพ่ใบสุดท้ายนะคะเป็นไพ่10เหรียญกรณีแรกสำหรับใครก็ตามนะคะที่กำลังรองานใหม่อยู่หรือกำลังไปสมัครงานและอยากจะได้รับข่าวดีไพ่ก็บอกว่าคุณจะได้รับข่าวดีนะคะอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของผลนะผลตอบรับที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของใบสมัครแล้วก็ action ที่ดีนะคะจากองค์กรที่คุณไปทำการสมัครงานหรือเข้าไปในองค์กรที่ค่อนข้างที่จะอบอุ่นแล้วก็ดูเป็นครอบครัวด้วยนะทีนี้ใครก็ตามที่มีรายได้ประจำนะเป็นพนักงานกินเงินเดือนประจำหรือรายได้ประจำไพ่ก็แอบบอกว่าคุณอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะกับงานที่คุณจะได้ทำในช่วงเดือนกันยายนเพราะอาจจะเป็นงานที่ทำให้คุณมีความรู้สึกเหนื่อยแต่แน่นอนค่ะผู้บังคับบัญชาหรือคนใกล้ตัวหรือคนที่มีระดับหรือเลเวลที่สูงกว่าคุณเนี่ยดูเหมือนกับว่าเขากำลังจับตามองคุณอยู่แล้วก็อยากจะให้โอกาสทางด้านการงานของคุณนะแล้วก็อยากจะให้โอกาสทางด้านการเงินของคุณด้วยเพื่อที่จะได้พัฒนาไปในตำแหน่งที่เหมาะที่ควรกับคุณนะ อาจจะพูดสั้นๆก็คือมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นแหละนะแล้วก็จะมีการได้ไปพูดไปคุยเนาะว่าจะทำยังไงจะเอายังไงอยากได้อะไรจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการพบปะพูดคุยการเสนอการต่อรองกันเกิดขึ้นทีนี้ใครก็ตามนะคะที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนายตัวเองหรือว่าทำฟรีแลนซ์ไพ่ก็แอบบอกในเชิงที่ว่าตัวของคุณเองมีโอกาสที่จะได้เจอ connection ใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้เจอกลุ่มลูกค้าใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่จะพาคุณไปกลับไปมี passion เกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินอีกครั้งหนึ่งการหาลูกค้าอีกครั้งหนึ่งและการที่หลายๆคนก่อนหน้านี้อาจจะทำงานแล้วมีความรู้สึกเหนื่อยบริวารอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณอาจจะเป็นหัวหน้างานหรือเป็นคนที่อยู่ใน เวลที่เป็นคนที่มีอีโก้สูงอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยความเป็นพฤษภนะแต่ไพ่ก็บอกในเชิงที่ว่า พฤษภเป็นคนอดทนอดทนกับลูกน้องอดทนกับบริวารอดทนกับสถานการณ์รอบตัวได้เก่งได้ดีนะคะแต่ผลตอบแทนที่ดีมันจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนี้แน่นอนนะทีนี้เราไปดูกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะการเงินของชาวราศีพฤษภค่ะไพ่อยากบอกอะไรการเงินของชาวราศีพฤษภค่ะพลังงานไพ่ใบแรกเป็นไพ่3ดาบอะไรก็ตามที่คุณเคยผิดหวังนะดูเหมือนกับว่าคุณจะได้สมหวังนะคะในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยแหละนะคะบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะคะที่มันเป็นทุกข์ใจไม่สบายใจมันจะอาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้นะไพ่แอบบอกแบบนี้คุณอาจจะก่อนหน้านี้คิดจะเปย์ตัวเองหรืออยากจะ support ตัวเองหรืออยากทำนู่นทำนี่นะให้กับตัวเองแต่มันดูไม่เต็มที่เพราะอาจจะต้องไปโฟกัสคนในครอบครัวหรือคนรอบตัวแต่ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะมันจะมีอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณในเชิงที่เป็นเชิงบวก เช่นคุณอาจจะได้เงินนะตามที่คุณแบบมีคนนัดว่าจะต้องเอาเงินมาให้เอาอะไรมาให้คุณจะได้ตามนัดตามดิวไม่ต้องรอนะเพราะคุณอาจจะรอมาก่อนหน้านี้แล้วแน่นอนค่ะมันจะมีคนช่วยเหลือและ support คุณถ้าพูดถึงเรื่องของการเงินพูดถึงโชคลาภลอยมีไหมโชคลาภลอยในที่นี้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนอาจจะต้องรอไปก่อนและใครก็ตามนะคะที่มีเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกับคนในครอบครัวก็มีแนวโน้มที่จะไปในทิศทางที่ดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่พระพิฆเนศกันว่าไพ่พระพิฆเนศอยากบอกอะไรกับทุกบ้านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภย้ำนะคะว่าใครที่ฟังในส่วนนี้แล้วนะความรู้สึกเอ๊ะใดๆอยากจะลง detail เพิ่มเติมอยากจะขยายหน้าไพ่เพิ่มเติมสามารถ add ไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอมาดูกันเป็นการส่วนตัวได้นะคะเพิ่มเติมในที่นี้ Lucky Number ของคุณหรือตัวเลขนำโชคของคุณคือเลข463นะคะเลข4เลข6เลข3นะไพ่พระพิฆเนศกำลังบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะที่มัน เป็นอดีตไปแล้วที่มันเคยทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามัน มันตึง มันทำให้คุณ หมด passion หรืออะไรใดๆก็ตาม ให้คุณนะคะ กลับไปเอาตัวเองออกไปสู่โหมดที่ได้ศึกษาอะไรใหม่ๆ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ และเปิดใจที่จะทำอะไรใหม่ๆบ้างนะคะ บางครั้งบางทีเราเก่งแหละ แต่ว่าเราอาจจะไม่ใช่คนที่เก่งไปทุกเรื่องหรอกเนาะ อาจจะต้องลองเปิดใจนะคะ รับสิ่งที่ดีๆจากคนรอบตัวนะ รับคำแนะนำจากคนรอบตัวบ้างเนาะ เพื่อที่จะเราจะได้แบบไปกลับไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะ อย่างมี passion อย่างมีกำลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูเหมือนกับว่าคุณก็อาจจะเหนื่อยมาเยอะแล้วแหละเนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะถึงเวลาที่คุณจะต้องพักผ่อนแล้วก็ relax นะให้กับตัวเองบ้างนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะขออนุญาต move ไปต่อที่เรื่องราวของความรักกันบ้าง ความรักนะคะ โบจะแบ่งเป็น 3 สถานะด้วยกันนะคะ 3 สถานะอย่างชัดเจน สถานะแรกคือสถานะของคนโสด 2 คนคุยไม่ชัดเจนและ 3 คนมีคู่ค่ะ คนโสดค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คนโสดใน part ของคนโสดก่อนหน้านี้พลังงานไพ่ใบแรกคุณอาจจะกำลังเจอคนที่เหมือนคุณคล้ายคุณหรือทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเอ๊ะคนคนนี้มีพลังงานคล้ายๆกับ twin flame หรือเปล่าหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่นะรู้สึกว่าประทับใจรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเจอหรือคนที่คุณเจอเนี่ยทำให้คุณรู้สึกมีกำลังแรงใจอีกครั้งหนึ่งมีไฟในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะแอบรักแอบชอบเพื่อนตัวเองหรือเปล่าหรือแอบรักแอบชอบคนที่ อยู่ด้วยกันมานานแล้วแล้วรู้สึกแบบมันไปถูกชะตากันเฉยเลยในช่วงก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะ ทีนี้เรามาดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าคนโสดนะคะในโหมดของความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไร กันยายนค่ะ ดูเหมือนกับว่าตัวของคุณเองจะให้เวลาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็ให้เวลาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตซะส่วนใหญ่นะคะ อาจจะยังไม่ได้มองถึงความรักความสัมพันธ์ถ้ามันจะมา มันก็มาเองแหละนะ ในหัวคุณอาจจะคิดแบบนี้ คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า อะไรก็ตามนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตเรานะตอนนี้ควรที่จะเป็น สิ่งที่เข้ามาแล้วลงตัวนะต้องไม่ toxic ต้องไม่วุ่นวายต้องไม่แบบ นะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าแบบเข้ามาแบบไม่มีแผนไม่ควรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะเหมือนตัวคุณเองไม่ค่อยโอเคกับเรื่องอะไรที่มันแบบไม่มีแผนหรืออะไรที่เข้ามาแบบกระทันหันมันทำให้คุณรู้สึกว่ามันเสียสมาธิเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานและการใช้ชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นช่วงเดือนกันยายนเนี่ยดูเหมือนกับว่าคุณจะนั่งตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินนะตั้งหน้าตั้งตาหาเงินหาทองตั้งหน้าตั้งตาสร้างเนื้อสร้างตัวซะมากกว่านะคะทีนี้ไหนดูหน่อยว่ามีแนวโน้มไหมที่ใครจะเข้ามาในชีวิตเรานะคะในส่วนของความเป็นราศีพฤษภค่ะมีแนวโน้มไหมที่ใครจะเข้ามาในชีวิตเราตอนนี้ นะแอบเป็น energy ของพี่ของน้องของเพื่อนนั่นแหละนะพี่น้องเพื่อนเป็นคนที่อายุน้อยกว่ากันได้นะคะดูเหมือนกับว่าเขาอาจจะเด็กกว่าคุณหรือเขาอาจจะมี mindset หรือความคิดที่ยังไม่ได้โตแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในชีวิตคุณแล้วคุณอาจจะพบเจอแล้วก็ได้นะมี contact กันแล้วมี connection กันแล้วมีการพูดคุยมีการสื่อสารกันแล้วนะคะแต่ตัวของเขาเองก็เข้ามาแบบลังเลแหละนะว่าจะกล้าจะเข้ามาดีไหมหรือจะเป็นเพื่อนกันไปก่อนหรือจะอะไรใดๆมีการพูดมีการคุยอยากเปิดใจกับคุณเช่นเดียวกันเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกมิถุนตุลกุมเมษสิงห์ธนูได้ถ้าเป็น energy ของความเป็นราศีกันโบรู้สึกถึงความเป็นราศีพฤษภแบบคุณนั่นแหละนะธาตุดินกับพฤษภถ้าดินก็จะเป็นราศีกันกับราศีพฤษภนะคะประมาณนี้เนาะไหนลองไพ่แนะนำกันหน่อยว่าไพ่แนะนำอยากบอกอะไรชาวลัคนาราศีพฤษภใน part ของคนโสดกันบ้างนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีความรู้สึกหวั่นไหวมีความรู้สึกเอ๊ะแล้วอยากให้ไพ่ช่วยเป็นไกด์ในชีวิตอยากจะวางแผนชีวิตตัวเองเพิ่มเติมในที่นี้เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์เรื่องของหน้าที่การงานการเรียนนะคะก็สามารถ add ไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้นะคะนะในส่วนนี้ไพ่แอบแนะนำในลักษณะที่ว่าเหมือนช่วงระยะนี้นะมันมีไพ่ The World เกิดขึ้นนะคะมีในเกณฑ์ที่จะได้ไปต่างชาติต่างชาติต่างแดนต่างประเทศนะมีแผนที่จะได้ไปต่างประเทศหรืออาจจะหมายความว่าคุณอาจจะได้เอาตัวเองออกไปสู่โลกออนไลน์แล้วมีคนสนใจนะมีคนเข้าหาคุณเยอะแล้วทำให้คุณมีความรู้สึกคิดเยอะคิดมากแล้วก็รู้สึกหลุดโฟกัสแบบนี้ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นณตอนนี้ถ้าคุณมีโฟกัสอยู่เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินคุณอาจจะปฏิเสธเรื่องความรักไปก่อนก็ได้นะไพ่แอบบอกในลักษณะนี้นะชัดเจนกับตัวเองนะก็ถ้าเกิดว่ายังไม่พร้อมที่จะมีรักใหม่ไม่พร้อมที่จะมีใครก็ปฏิเสธไปก่อนแค่นั้นเองนะส่วนคนที่กำลังรอพลังงานเก่าๆถามว่ามีเข้ามาไหมมีแหละอย่างที่โบบอกอาจจะเป็นคนที่ เคยเป็นเพื่อนเก่ากันหรือเคยคบกันเก่าๆหรือใครอาจจะเป็นคนที่แบบว่า เป็นพี่เป็นน้องกันอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะมีแนวโน้มที่จะเข้ามาแต่ก็อย่างที่บอกว่าอย่าหลุดโฟกัสแค่นั้นเองนะคะไปกันต่อที่ part ของคนคุยไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ part ของคนคุยไม่ชัดเจนค่ะในส่วนนี้นะใครที่ฟังในโหมดของคนโสด part ของคนโสดแล้วนะแล้วมีคนคุยจริงๆก็สามารถไปดูใน part ของคนคุยไม่ชัดเจนเพิ่มเติมได้นะคะอย่าลืมกดถูกใจคลิปวิดีโออย่าลืมคอมเมนต์หัวใจ2ดวงใต้คลิปวิดีโอเพื่อดึงดูดพลังงานด้านดีกันไปนะคะ ในที่นี้ค่ะสำหรับ ความเป็นชาวราศีพฤษภก่อนหน้านี้นะคะใน part ของคนคุยไม่ชัดเจนมีใครคนใดคนหนึ่งกำลังจะ move on เป็นวงกลมด้วยแหละนะ มีใครบางคนกำลังให้โอกาสคนบางคนเพื่อที่จะกลับไป move on อยู่ move on เป็นวงกลมไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เคยชัดเจนเคยจริงจังเช่นยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างนะอันนี้คือยกตัวอย่างคนนี้คุณอาจจะเป็นแฟนเก่าคุณมาก่อนหรืออาจจะเป็นคนคุยเก่าที่ อยู่ในสถานะแบบพวกแบบ FWB อะไรอย่างเงี้ยนะ Friend with Benefit นะหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวของคุณเองก็รู้แหละว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน มันถูกควบคุมหรือ control และทำให้ตัวของคุณเองรู้สึกเป็น toxic ในความสัมพันธ์ แต่อย่างน้อยๆ คนคนนี้เขาก็มีอะไรบางอย่างที่มันชัดเจนให้กับคุณในความสัมพันธ์ หรือได้กลิ่นอายของความเป็นแบบคนที่คุยกันมาสักพักหนึ่ง คุยกันมาเรื่อยๆ แบบก็รู้ว่ารู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ เหมือนคุณจะกลับไปทำงานในความสัมพันธ์กับคนในลักษณะนี้ก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าคุณอยากจริงจังแหละ คุณอยากจริงจังนะ คุณอยากจริงจังกับความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งนะแหละ แต่อย่างที่โบบอกว่าคุณอาจจะ move on คุณอาจจะ move on เพื่อที่จะเดินหน้าไปหาคนใหม่ไม่ได้ ก็เลยต้องกลับไปหาคนเก่าอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ ขอดูหน่อยว่าช่วงเดือนกันยายนจะเป็นยังไงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภใน part ของคนคุยไม่ชัดเจนย้ำนะคะว่าในการอ่านไพ่ในครั้งนี้เป็นการอ่านแบบโดยรวม เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ คุณจะเป็นชาวสองราศีพฤษภเองก็ดี หรือเป็นชาวราศีพฤษภเองก็ดีนะ ถ้าคุณมีความรู้สึกเอะตั้งแต่ประโยคแรกจนถึงประโยคสุดท้ายในการอ่านหน้าไพ่โบแนะนำให้คุณเอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณเข้ามาอ่านดวงกันเป็นการส่วนตัวจะดีที่สุด เพราะในส่วนนี้มันไม่ได้โฟกัสว่าต้องเป็นดวงใครคนใดคนหนึ่งเนาะ ก็เน้นดึงดูดพลังงานด้านดีและ energy ที่ดีๆไปพร้อมกับคำแนะนำที่ดีๆไปเท่านั้นเลย โอเคไหม ในที่นี้ค่ะโบต้องบอกแบบนี้ว่าช่วงเดือนกันยายนไพ่ราศีกันเกิดขึ้นนะไพ่เดือนกันยายนเกิดขึ้นไพ่ชาวพฤษภเองเกิดขึ้นนะโบรู้สึกได้ว่าคุณกำลังจะเจอความสัมพันธ์ที่คุณมีความหวัง คุณมีความหวังแน่นอนอาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่า เป็นความสัมพันธ์ที่เคยจริงจังกันมาก่อนคุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งคู่ก็รู้สึกดีรู้สึกพิเศษให้กันคือไพ่ขึ้นมาดีมากเลย คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเจอพลังงานที่มันเป็นความ เป็นคู่กัน มีความเป็นเนื้อคู่ มีความเป็น คู่ที่แบบมัน perfect ที่สุดแล้วอะ หาใครมาเทียบคนนี้ไม่ได้แล้ว แล้วก็ไม่อยากเปิดใจให้คนอื่นอะมันเป็นอารมณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นนะคุณ อาจจะเป็นฝ่ายที่อยู่ในสถานการณ์ที่คุณต้องเลือกก็ได้นะ คุณอาจจะมีทั้งคนเก่าและคนใหม่ในเวลาเดียวกัน แล้วคุณต้องเลือก คุณต้องรีบตัดสินใจอ่ะเพราะไม่อยากให้โอกาสดีๆหลุดมือคุณไป แล้วคุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองด้วยนะ เพราะฉะนั้นคอมเมนต์ขึ้นมาบอกกันหน่อยนะว่าพฤษภคุณอยู่ในสถานการณ์นี้ใช่หรือไม่ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคะว่าคู่กรณีของคุณคือใครแล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง คู่กรณีของคุณคือใครคะแล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง คู่กรณีของคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ มิถุนตุลกุมพฤษภกันมังกรนะคะ มีทุกราศีเลยมีทุกธาตุเลยอะนะมีทุกธาตุเลยนะคะและก็มีตัวเลขนะคะอาจจะมีตัวเลขในชีวิตที่ติดเลขชุดนี้ก็ได้นะคะ เลข2เลข4เลข8แล้วก็เลข6เช่นคนที่เกิดวันที่2วันที่4วันที่6วันที่8 12 14 16 18 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29นะ เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็เลขทะเบียนรถของเขาอาจจะติดเลข4เลข2เลข4เลข6แล้วก็เลข8ก็เป็นไปได้ในที่นี้ด้วยชุดตัวเลขชุดนี้เป็นชุดตัวเลขที่มีความ เกี่ยวข้องแล้วก็โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ค่อนข้างที่จะมีความมานะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงในชีวิตเป็นคนจริงจังเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเร็วนะคะแล้วก็มุทะลุเช่นเดียวกัน ใดๆแล้วเขารู้สึกพิเศษกับคุณแหละนะสิ่งที่เขารู้สึกก็คือเขากลัวนะเขากลัวว่าการที่ ตัวของคุณเองจริงจังกับเขามันทำให้เขา เหมือนมันถูกบีฟอะมันถูกบีฟอะนะมันถูกบีฟว่าจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้ถ้าเกิดว่า ตัวของคุณเองไม่ให้ความยุติธรรมบางอย่างกับเขายกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณมีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์โดยที่เขาอะ จะต้องตกเป็นฝ่ายเลือกหรือตกเป็นคนเป็นตัวเลือกของคุณอะเขาจะรู้สึกไม่จอยเลยเขาจะรู้สึกไม่โอเคแต่เขาก็จะยอมคุณเขาจะเลือกทำงานในความสัมพันธ์กับคุณต่อถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่เขากลับเข้ามาทำงานในความสัมพันธ์นะถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่เขาหายไปแล้วเขากลับเข้ามาเขาจะตั้งหน้าตั้งตาและตั้งใจทำงานในความสัมพันธ์กับคุณต่อ นะ มีการมาง้อขอคืนดีแหละเป็นเวลของเนี่ยการกลับมาของความสัมพันธ์ที่คนคุยเก่าความสัมพันธ์เก่าๆคนที่เคยจริงจังแล้วหรือเป็นแฟนเก่าแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะกลับมาเพราะรู้ว่าคุณคือคนที่แมทช์สำหรับเขาที่สุดมันมี energy และพลังงานของความเป็นเนื้อคู่ soulmate อ่ะ มันอย่างที่โบบอกอะค่ะว่า เป็นได้ทุกธาตุเลย นะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณเป็นธาตุดินนะถ้าเกิดว่าคุณเป็นพฤษภที่ดีลกับธาตุดินโบรู้สึกได้ว่าคนคนนี้ จะให้ความสำคัญกับคุณเป็นพิเศษนะพวกธาตุดินธาตุไฟจะให้ความสำคัญกับคุณเป็นพิเศษ นะคะในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นธาตุลมหรือว่าธาตุน้ำอ่ะสิ่งที่เขาทำกับคุณได้เต็มที่ก็น่าจะเป็นเรื่องของการแบบพยายามแสดงออก ให้คุณได้รู้ให้คุณได้เห็นว่าเขาเต็มที่กับคุณนะ เขา ระแวงคุณระแวดระแวงระมัดระวังกับคุณก็จริงแต่ว่าเขาก็ยังอยากเต็มที่กับคุณอยู่นะเนี่ยมันจะมี take action ในลักษณะนี้เกิดขึ้นนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าไพ่แนะนำอยากบอกอะไรนะก็ยังย้ำเสมอว่าดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องโฟกัสไปที่ดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นใครที่มีความรู้สึกเอตั้งแต่ต้นประโยคแรกจนถึงประโยคสุดท้ายนะคะแล้วมีความรู้สึกว่าอุ้ยคุณโบมันเออะอยากรู้จังเลยว่าดวงนี้มันเป็นดวงของเราหรือเปล่าสามารถเอาวันเดือนปีเกิดของคุณคู่กรณีของคุณ add ไลน์ ID ที่อยู่โปรไฟล์หรือใต้คลิปวิดีโอเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้นะคะในที่นี้ย้ำนะคะว่าในการดูเป็นการส่วนตัวนะมีแบบโทร call วิดีโอคอลก็คือเคสด่วนนั่นแหละค่ะ ใครที่แบบรอคิวไม่ไหวรอคิวนานๆไม่ไหวคุณโบคะอยากโทร call กับคุณโบจังเลยอยากโทร call แบบ private ค่ะ add ไลน์มาแล้วบอกว่าขอลงเคสด่วนค่ะเดี๋ยวโบจะดูให้ว่าวันนี้จะวันนั้นๆจะสะดวกวันไหนนะคะจะสะดวกช่วงเวลาไหนนะคะก็ลองทักเข้ามาสอบถามกันได้เคสด่วนจะอยู่ที่599นะคะนะอ่ะในที่นี้นะคะ <coughs> มันมีเกี่ยวกับเรื่องของคนที่มาง้อขอคืนดีจริงๆแหละ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณปะเขาอายุน้อยกว่าคุณไหม มันเป็นอารมณ์ของคนที่รู้สึกได้ว่า เอาคุณออกจากหัวไม่ได้แล้วคุณก็เอาเขาออกจากหัวไม่ได้อย่างที่โบบอกมันเป็นพลังงานของความเป็นเนื้อคู่อ่ะมีความเป็น soulmate ในตัวสูงนะ อะไรที่คุณทำแล้วมันดึงดูดเขาอยู่นะตอนนี้คุณทำไปเถอะนะ คุณสามารถเป็นคนที่อ่อนหวานอ่อนไหวได้ไม่ต้องแข็งกระด้างไปซัดทุกเวนะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภนะดูเหมือนกับว่าคุณกำลังจะเจอคู่ของคุณจริงๆเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณโชคดีละกันถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ฝ่ายคุณต้องเลือกที่ไม่ใช่เขาต้องเลือกนะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมูฟกันไปต่อที่ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันบ้างนะคะความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวลัคนาราศีพฤษภสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะชาวราศีพฤษภพลังงานไพ่ใบแรกค่ะย้ำนะคะที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดถูกใจคลิปวิดีโอคอมเมนต์หัวใจ2ดวงใต้คลิปวิดีโอกันไว้ด้วยนะคะเพื่อดึงดูดพลังงานด้านดีแล้วก็ energy ที่ดีๆกันเนาะ ในที่นี้ค่ะสถานการณ์ก่อนหน้านี้สำหรับชาวราศีพฤษภแอบเห็นว่าชาวราศีพฤษภคุณก็ใช้ชีวิตของตัวเองแบบ เหมือนแบบไม่ค่อยพึ่งพาใคร แม้แต่คนรักของคุณเองก็เช่นเดียวกันเหมือนคุณแบบบอกกับคนรักว่าคุณอยากได้สเปซ คุณอยากมีพื้นที่ส่วนตัว คุณอยาก ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง โดยที่ อยู่ใน มุมของตัวเองไม่อยากให้เขาเข้ามาวุ่นวายคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าคุณช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณ introvert อ่ะ คุณรู้สึกแบบ introvert คุณรู้สึกว่า เรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือเรื่องเงิน นะก่อนหน้านี้รู้สึกแบบนี้อยู่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าช่วงเดือนกันยายนเป็นอย่างไร ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าในการอ่านในครั้งนี้เป็นการอ่านแบบโดยรวมไม่ได้โฟกัสหรือเจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงใครคนใดคนหนึ่งถ้าใครมีความรู้สึกเอกกับหน้าไพ่ คอยแอดไลน์ ID นะคะที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอมาดูกันเป็นการส่วนตัวเนาะในที่นี้ฟังแล้วก็นำไปปรับไปใช้กันนะคะนะดึงดูดสิ่งที่ดีๆไปค่ะ กันยายนค่ะโบรู้สึกได้ว่าตัวของคุณเองจะค่อนข้างที่จะเหนื่อย กับงาน เหนื่อยกับการใช้ชีวิต อยากมีเวลาพักผ่อน อยากอยู่คนเดียวอยากอยู่ลำพังไม่อยากใช้พลังงานอะไรเยอะแยะเลยนะอยากให้แฟนคุณเข้าใจ <laughs> มันเป็นอารมณ์เหมือนแบบว่า อยากให้เธอเข้าใจฉันจังเลยว่าช่วงนี้ฉันเหนื่อยช่วงนี้ฉันแบบ โอ้ยหมดแรงช่วงนี้ฉันอยากพักผ่อนช่วงนี้ฉันไม่อยากใช้สมองช่วงนี้ฉันอยากเอาหัวไปฝากไว้ที่ใดที่หนึ่งที่ไม่ต้องมานั่งคิดนอนคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ตลอดเวลามันเป็นอารมณ์ของคนเหนื่อยเหนื่อยจากงานเหนื่อยจากสังคมโดยรอบ เหนื่อยจากสุขภาพเหนื่อยจากอะไรหลายๆอย่างจนมีความรู้สึกว่าขอนิดเดียวขอให้คนที่คุณรักเข้าใจเขาแค่นั้นคือพอเนี่ยตอนนี้หรืออาจจะเป็นตอนนี้ก็ได้ที่คุณมาฟังคลิปนี้คุณคอมเมนต์มาบอกโบหน่อยว่าใช่ไหมโอเคไหมทีนี้เนี่ยขอดูหน่อยนะว่าคู่กรณีของคุณเขาคือใครแล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง คู่กรณีของคุณนะคะคือใครแฟนของคุณคนที่คุณรักเขาคือใครเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษได้นะคะพฤษภกันมังกรนะคะธาตุดินเหมือนคุณได้มีนกรกฎพิจิกนะคะ มิถุนตุลกุอ๋อมิถุนเมษสิงห์ธนู โอเค ตัวเลขในชีวิตของเขาค่ะอาจจะติดเลข2เลข4เลข8นะคะเลข9เยอะๆเช่นคนที่เกิดวันที่2วันที่4วันที่8วันที่9 12 14 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนเลขทะเบียนรถทะเบียนบ้านติดเลข2เลข4แล้วก็เลข9เยอะๆแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แฟนของคุณหรือคนที่คุณรักเขารู้สึกว่าตัวของเขาเองอะค่ะ ก็ไม่ได้จะ control อะไรคุณเยอะในชีวิตคุณ แต่ด้วยลุคด้วยหน้าที่การงานของเขาบางคนอาจจะมี power ที่ดูแบบ มากกว่าคุณหรือมี action อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือถ้าพูดง่ายๆเขาอาจจะเป็นคนที่เก่งกว่าคุณในหลายๆเรื่องก็ได้ นะคะมันก็เลยทำให้คุณเหมือนแบบไปบัฟคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยอะ บางผู้บางคนมี energy แบบนี้มีอารมณ์แบบนี้ หรืออาจจะหมายความว่าแฟนของคุณเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำงาน แล้วเขาก็เป็นคนที่บ้างาน บ้าความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยไปด้วยแบบนี้หรือเปล่า สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะแน่นอนค่ะว่าเขารักคุณนะแล้วเขาก็มองถึงภาพอนาคตร่วมกันกับคุณนะ บางครั้งบางทีเขาอาจจะคิดว่าณตอนนี้มันเหนื่อยวันนี้เหนื่อยวันนี้เพื่อที่จะสบายในวันข้างหน้า เหนื่อยในวันนี้กดดันในวันนี้เพื่อที่จะ รักกันแบบชิลๆในอนาคตอย่างนี้ก็ได้ มันเป็นอารมณ์ของคนที่รู้สึกได้ว่า มีภาพอนาคตร่วมกันกับคุณถ้าใครยังไม่แต่งงานเขาก็อยากแต่งงานกับคุณ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรเขาก็อยากบอกให้คุณรู้ว่าเขาเข้าใจคุณนะไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามแต่ทำไงได้ก็เขาเป็นคนบ้างานอ่ะเขาเป็นคนอยากทำงานเขาเป็นคนชอบงานเขาเป็นคนชอบเงินเขาเป็นคนที่บางครั้งบางทีมันอ่อนไม่ได้จริงๆด้วยภาระและหน้าที่ด้วยลุคของเขานะก็เป็นไปได้นะคะทีนี้ไหนขอดูไพ่แนะนำหน่อยว่าไพ่แนะนำอยากบอกอะไรย้ำนะคะว่าดวงในครั้งนี้นะเป็นดวงรวมไม่ได้เจาะจงหรือโฟกัสว่าจะต้องเป็นดวงใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภหรือชาวสองราศีพฤษภที่มาฟังคลิปนี้โบก็แนะนำผ่านหน้าไพ่แล้วกันเนาะว่าการที่เราแบบสื่อสารหรือแสดงออกหรือพูดคุยกันแบบเปิดอกอะ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามที่เรากำลังรู้สึกเหนื่อยอยู่อะ โบเชื่อว่ามันจะช่วยฮีลกันและกันได้นะคะนะอย่างน้อยๆก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยเธอเหนื่อยเธอจะไม่ได้เหนื่อยคนเดียวนะฉันก็เหนื่อยฉันจะเหนื่อยเป็นเพื่อนเธออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะอ่ะทีนี้ไหนขอดูหน่อยว่าไพ่แนะนำอยากบอกอะไร ไพ่แนะนำอยากบอกอะไรพลังงานไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ดูเหมือนกับว่ามีเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดและการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นด้วยนะ มีการรอคอยบางผู้บางคนเป็นคนต่างชาติต่างภาษาหรือเปล่า แฟนหรือเนื้อคู่ของคุณอยู่ไกลอยู่ต่างถิ่นต่างแดนแบบนี้หรือเปล่ามีการรอคอยที่จะได้มาเจอกันแล้วบังเอิญแบบยุ่งเรื่องงานแล้วไม่ได้เจอกันสักทีมันก็เลยมีความรู้สึกนอยนะไม่เข้าใจอะไรแบบนี้กันหรือเปล่านะบางผู้บางคนมีการจับผิดคิดลบหึงหวงกันเกิดขึ้นด้วย มันรู้สึกได้ว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาแบบนี้หรือเปล่ามันก็เลยมีเกี่ยวกับเรื่องของการแอบส่องแอบดูนะการจับผิดคิดลบหึงหวงหรือการแบบมีความรู้สึกว่าเหนื่อยกับสถานการณ์ที่เจออยู่เหนื่อยกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่เพราะว่าไม่ได้พูดคุยกันหรือไม่ได้ eye contact กันแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ลองไปปรับไปใช้ดูนะคะสำหรับคำแนะนำที่โบให้ไปเนาะแต่ใครที่มีความรู้สึกตั้งแต่ต้นจนจบในส่วนของวันนี้ที่โบอ่านไพ่มาแล้วมีความรู้สึกว่าคุณโบอยากจะเอาวันเดือนปีเกิดของตัวคุณเองแล้วก็แฟนของคุณมาดูกันเป็นการส่วนตัวจังเลย จะได้รู้ว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหมคุณกับเขาเป็นคู่กันแบบไหนมีความลับอะไรหรือไพ่อยากจะไกด์อะไรไพ่อยากจะแนะนำอะไรหรืออะไรใดๆที่มันดีๆนะคะที่ไพ่อยากจะสื่อสารที่ไพ่อยากจะบอกในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะก็สามารถแอดไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาดูกันเป็นการส่วนตัวได้ใครที่แบบว่ามีความรู้สึกว่าคุณโบคะอยากดูเลยค่ะทักมาแล้วอยากดูเลยภายในวันนั้นๆภายในชั่วโมง2ชั่วโมงนะคะลองเซตเวลาแล้วมาคุยกันได้นะคะบอกแอดไลน์ ID มาแล้วบอกว่าขอลงเป็นเคสด่วนแบบโทร call วิดีโอคอลโบจะรับแค่วันละ1ท่านนะคะในส่วนของเคสด่วนแต่เคสตามตารางคิวก็อาจจะต้องรอนิดหนึ่งนะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณและขอบคุณสำหรับทุกการติดตามขอบคุณ Super Thanks นะคะขอให้ชาวราศีพฤษภมีความสุขทุกท่านทุกคนค่ะ